เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อกันอีกแล้วครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic Dimension โฉมตาเหยี่ยว รถสวยๆเลย บอดี้ดี สีเดิมบาง ชุดแต่งพอมี ราคาสุดคุ้มเพียง 59,000 บาทเท่านั้นเอง ไปขับเที่ยวขับใช้งานเดินทางคุ้มๆครับ เป็นเกียร์ธรรมดา เข้าง่ายเข้าครบ ระบบไม่ซับซ้อน ไม่จุกจิก ห้องโดยสารยังสะอาดครับ ห้องเครื่องสะอาดเช่นกัน เครื่อง VTEC คันหน้าเดิมบาง บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก สีสันยังสวยครับ เงาฉ่ำๆ ล้อแม็ก RE30 กับยางใหม่เอี่ยมครับ ใช้กันอีกยาว ไฟหน้าซีนอนด้วยนะครับ ไมล์เรืองแสง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ เครื่องดี เกียร์ดีครับ ช่วงล่างสมบูรณ์พร้อมใช้ ไมล์180,000เท่านั้นเอง ไมล์น้อย คุ้มครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้พิกัดดูรถอยู่พระราม2 เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ